กัน กันตถาวรประกาศยุติบทบาทพิธีกรทุกรายการจนกว่าทุกอย่างจะชัดเจน หลังเจอดราม่านั่งผู้บริหาร The Icon Group หลังโดนสาปแช่งจากชาวเน็ตอยู่หลายวันกับการนิ่งเฉยทำตัวไม่รู้ร้อนกับประเด็นร้อน เครือข่ายธุรกิจ The Icon Group ที่ถือตำแหน่งบอสควบพรีเซนเตอร์ ล่าสุดบอสกัน กัน กันตถาวร พิธีกรเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัท The Icon Group ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรหน้าจอทุกรายการ จนกว่าดราม่าจะชัดเจนและกระจ่าง เนื่องด้วยกระแสข่าวที่กำลังเป็นประเด็นทางสังคม ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับตัวผมเอง ตัวผมไม่ได้นิ่งนอนใจ และเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ และความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคม รวมไปถึงต้นสังกัด และผู้ที่ร่วมงาน จึงขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรในทุกรายการ จนกว่าจะมีความชัดเจนและความกระจ่าง และพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อความถูกต้องในกระบวนการยุติธรรม หลังโพสต์ข้อความดังกล่าวก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลาย ทั้งให้กำลังใจและขอให้สู้ๆ ตลอดจนต่อว่าหนุ่มกันว่าทำจริงใช่ไหม จากนั้นต้นสังกัด Workpoint Entertainment ได้โพสต์ประกาศเรื่องศิลปินในสังกัด ยุติบทบาทพิธีกรทุกรายการของกัน กันตถาวร โดยระบุว่ากรณีนี้บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจและตระหนักถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น บริษัทได้พิจารณาหารือร่วมกันกับกัน กันตถาวร ในเรื่องบทบาทการเป็นพิธีกรแล้ว ซึ่งกันได้ขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการ จนกว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องดังกล่าวต่อไป